ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดั้มซิ่งนะครับ ทักทายกันยามเช้านะครับ เอฟ ซี วันนี้ก็ ตื่นแต่เช้านะฮะตื่นแต่เช้าเหมือนเดิม นี่
นี่มันมีที่รับมีดอยู่ไหมเหรอ
ไม่เห็น
ก็
อ๋ออย่างนั้นง่ายกว่า
อาบน้ำเตรียมตัวเรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็หลังจากที่เมื่อวานเนาะเมื่อคืนผมก็ มาก่อเตาให้กับแม่ครัวนะฮะจนติดเรียบร้อย
โอ้เราได้กินเพราะกัปตันนี่เอง่
ใช เช้านี้เตาดับไปแล้วนะเพราะว่า
ไม่ได้เจ้านี่ไม่ได้กินนะ
เราตุนไว้ทั้งคืนเลย มาลุ้นหน่อยว่าขาหมูของเราจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ
อ่ะ
แทนแท
ก็
นว้าวมองไม่เห็นขาหมูเลย น่าจะจมอยู่ในน้ำหรือเปล่า
แล้วก็ขอบคุณน้องปอน
ไม่อะไรหมดแล้วเหรอ
ลองดูหรือยัง
ที่เอาเตามาฝาก
ยังยังเลย
ไม่ลองจิ้มจิ้มดูว่ามันเปื่อยไหมถ้าไม่เปื่อยเราจะได้อุ่นเพิ่มหรือเปล่า
ปอนนะเอาเตามาฝากขอบคุณมากๆ
หรือให้ค่อยก่อเตาเพิ่มไหม
เดี๋ยวดูก่อนครับ
ลองดูว่ามันเปื่อยไหม
อืม
อันนี้คือจะทดสอบใช่ไหม
ถ้าไม่เปื่อย ใช่ถ้าไม่เปื่อยยังไงก็เดี๋ยวจะได้ไปตุ๋นเพิ่ม
น่าจะเปื่อยแล้วนะดูจากทรง
อืม
ลองจิ้มจิ้มดูก่อน
เปื่อยแล้วนะนี่
เปื่อยเนาะ
อืม
เปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว
โอเคโอ้โหฝีมือก่อเตาไม่ธรรมดานะ เอฟ ซี
จะได้อยู่ไม่ดูจากระดับน้ำที่มันแห้งก็รู้แล้วว่ามันเปื่อย
ใช่ ใช่ผมกะไว้พอดีนะสี่ชั่วโมง
แล้ว
ความร้อนให้มันได้สี่ชั่วโมง
อืมนี่กะถูกได้
น้ำก็เลยลดไปประมาณนี้ เอฟ ซี ประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเอาหกชั่วโมงเนี่ยน้ำอาจจะแห้งหมูอาจจะไหม้ได้
ตั้งเวลาได้ด้วย
ตั้งเวลา ตั้งเวลาด้วยการเสียบฟืนเนี่ยนะ
สุดจริง อืมอืม
เสียบฟืนกะเวลาไว้เลย
โอ้ยอ่ะ
ใช่
อ่ะโอเคแล้ว เอฟ ซี
พอเมื่อคืนเราตุนไว้แล้วเราก็เข้าไปนอนนะ
เช้านี้เดี๋ยวน้องไอโชว์ฝีมือนะ
เพราะว่าถ้าเรามาตุนตอนเช้าเนี่ยสามสี่ชั่วโมงกว่าจะได้กินน่าจะเที่ยงเนาะ ก็เลยตุนไว้เลยเมื่อคืน อันนี้อยู่ในส่วนของขั้นตอนอะไรเอ่ย
อ่าเดี๋ยวจะเอาคะน้าใส่ด้วย
อืมจะใส่คะน้าเนาะ น้ำจิ้มน้ำอะไรต้องทำไหม
นี่ไงนี่ไงเตรียมจะทำ
อ๋อมีพริกไว้เตรียมทำน้ำจิ้มด้วยนะฮะ
ใช่
ใครมีสูตรน้ำจิ้มรสเด็ดเนาะในการทำข้าวขาหมูก็สามารถคอมเมนต์แนะนำวิธีได้นะฮะด้านล่างคลิป
อือฮึ
เดี๋ยวน้องไอก็จะเข้าไปอ่านนะฮะแล้วก็เก็บข้อมูลไว้นะฮะวันหลังทำก็จะได้ เอามาทดลองเนาะ
ใช่ ต้องขึ้นกับวัตถุดิบที่เรามีด้วยนะ
เพราะว่า แล้วก็ต้องเช็ควัตถุดิบเนาะว่าเรามีครบหรือเปล่าบางครั้ง เอฟ ซี คอมเมนต์แนะนำมาแล้วก็วัตถุดิบเรามีไม่ครบเราก็อาจจะพลิกแพลงไปเนาะอาจจะไม่เป๊ะตามที่
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี แนะนำนะฮะ
ค่ะ
พอเมื่อคืนก็เข้าอาบน้ำเข้าห้องเสร็จปุ๊บน้องไอก็ตอบคอมเมนต์นะ เอฟ ซี ที่มาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปเนาะ
อือฮึ
ผมก็ไม่ไหวนะ เอฟ ซี น่าจะเมาสีอ่ะ
เมื่อคืนนี้ปลอมตัวเป็นแอดกัปตัน
ใช่ผมก็เมาสีก็โอ้โหสลบไปเลยนะทั้ง จนสว่างนะครับ
ทำ ทำหน้าที่แทนแอดกัปตันเฉย
ให้น้องไอซ์ทำหน้าที่แทนนะผมตอบคอมเมนต์เนาะ
สลบสไลด์เลย
นี่บรรยากาศยามเช้า
น้ำแช่หม้อเลยค่ะ
เหรอ หุงข้าวยัง
ได้แช่หม้ออยู่
อ๋อ แช่หม้อไว้อยู่ เดี๋ยวก็จะให้มันข้าวหลุดๆออกก่อนจะได้ล้างแล้วก็หุงข้าวนะครับ มากินหน้างานกัน อากาศดีครับเช้านี้
หมอกลงเมื่อเช้าเยอะเลย
นี่ เมื่อเช้าหมอกลงนะทุกท่าน ท้องฟ้าก็เปิดแล้ว คาดว่าฝนน่าจะหมดแล้วนะฮะ ท้องฟ้าเปิดแล้วนู่นฝั่งนู้นทุ่งนา เขียวขจีเลย ก็เดี๋ยว วันนี้อาจจะต้องไปซื้อไม้ระแนงด้วยนะ เอฟ ซี ไปทำครัวของน้องๆ แต่ขั้นตอนแรกเราก็อาจจะต้องล้อม ตีกรอบเนาะ ตีกรอบล้อมเมทัลชีตก่อนนะ เมทัลชีตก็อาจจะต้องตัดนะ วันนี้ตัดเป็นขนาดหนึ่งเมตรนะครับผม
อืม
ความสูง อ๋อ นี่คือเราต้องปอกก่อนใช่ไหมคะน้านี่
ใช่อันนี้มันจะแข็ง
อ๋อ ถ้าไม่ปอกมันจะแข็งข้างนอก
ใช่เป็นชั้นเนี่ย
อืม <coughs> อีกหลายขั้นตอนไหมกว่าจะได้กินเนี่ย
เสร็จแล้วเนี่ยปอกคะน้าแล้วก็เอาคะน้าต้มใส่แล้วก็หุงข้าวก็กินได้เลย
ปรุงอะไรเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวชิมนิดหน่อยแล้วก็ปรุงเพิ่มนิดเดียวเพราะเมื่อคืนนี้ปรุงไว้คร่าวๆแล้ว
อ๋อ ปรุงคร่าวๆให้แล้ว เหลือแต่ชิมแล้วก็ปรุงเพิ่ม
อือฮึเพราะว่าปรุงเผื่อน้ำลดเผื่อมันจะเค็มก็ปรุงแบบจางๆไว้ก่อน
อืม จางๆแหละดี ถ้าว่าจางเราก็สามารถเติมได้
ใช่ใช่
แต่ถ้าเค็มไว้ก่อนเนี่ยมันจะเติมยาก
อือฮึเดี๋ยวรอข้าว
เนาะ เดี๋ยวรอหุงข้าวนะครับ เอฟ ซี
อือฮึ
แม่ครัวก็ วันนี้พี่แดก็น่าจะไม่ไหวนะ เพราะว่าหลังจากไปหาเห็ดเมื่อวานก็โดนแตนตอดไปหลายแม่นะทุกท่าน วันนี้ก็เลยทำให้ไม่ค่อยสบายนะ พี่นายก็เลยต้องรับบทนะฮะ เป็นคนบ้าเห็ดแทนวันนี้
โอ้ย
เดี๋ยวต้องเฝ้าดูอาการนะ ไม่รู้ว่าจะลุกไหวหรือเปล่าวันนี้ก็
ดูว่าแต่งตัวรอแล้วเนี่ย
บรรยากาศ โอ้โห ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลย คือต้องบอก เอฟ ซี ว่าไม่ได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เนี่ย มาหลายวันละ นานละ เพราะส่วนใหญ่มันจะครึ้มนะ ครึ้มแต่เช้า เพราะฝนตกทั้งคืนนะครับ เราจะอยู่กับบรรยากาศแบบนั้นได้หลายวันเลย วันนี้มีแดดนะ ท้องฟ้าก็โล่งเลย นี่ ผมก็เรียบร้อยแล้วนี่ เดี๋ยว เตรียมตัวพร้อมลุยงานนะครับผม วันนี้ก็มาในชุดเสื้อนะฮะ เขียวใบตองเลย
วันพุธสีเขียว
เพราะว่าเป็นวันพุธใช่ไหม น้องไอบอกอื้อหือ
ของผมนี่เขียวอะไรนี่
นี่น่าจะเขียว เขียวครามหรือเปล่า
เขียวใบเตยหรือเปล่านี่
อืม เขียวหยกหรือเปล่า นี่ครับพี่ ก็เตรียมตัวทำกับข้าว กินข้าว แล้วก็ออกเดินทางนะครับ ไปลุยงานกัน โอ้ น่าจะน้องหมาแล้วนี่เนาะ น้องหมาน่าจะคุ้ยขยะเมื่อคืน
ได้ เดี๋ยวหาไม้กวาดมากวาดเดี๋ยวล้างให้เสร็จก่อน เดี๋ยวเร่งก่อนเลยมันจะสายเร่ง
อืมนี่น้องไอก็เร่งมือระวังบิดมีดบาดมือด้วยนะ
อืมไม่ไม่เป็นไร
อืม เร่งพอดีพอดี
อือฮึ
พอข้าวยังไม่หุงผมต้องไปล้างหม้อหุงข้าวก่อนนะพี่
ไปล้างให้ก็ดี
ผมไปล้างให้น้องไอซ์ก่อน
มันจะสาย
ปกติเมื่อก่อนผมอยู่บ้านผมก็หุงข้าวนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้หุงเท่าไหร่ ยังเหนียวอยู่เลย
อะไรนะ
ยังติดหม้ออยู่เลย
ใช่ ตัดตัดออกทีละน้อยอ่ะ
อืมยังเหนียวเลยสิ อาจจะต้องแช่ไว้ก่อนสักแป๊บ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวแช่ไว้สักสองนาที
อ๋อโอเค
เดี๋ยวต้องแช่ไว้ก่อนสักสองนาทีมันยังเหนียวอยู่ มันติดก้นหม้อ
มัน ติดก้นหม้อแข็งแล้วก็ ไม่ได้ถอดปลั๊กมันเสียบปลั๊กไว้ทั้งคืนไง
อืม ข้าวมันก็เลยแห้งติดหม้อใช่ไหม
ใช่ ฉันเปิดหม้อดูเมื่อกี้
โอเคนะจีก็เรียบร้อยละ ผมก็เดี๋ยวอาจจะขออนุญาตอัพคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน เนาะน้องไอก็เตรียม ปอกคะน้านะฮะเพื่อที่จะทำประกอบกับเมนูต้มขาหมู
ขาหมู
นะครับที่เราตุ๋นไว้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขออัปเดตไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ